โรงเรียนวัดท่านางหอมอุดมสาธุกิจอุปถัมภ์ บริหารงานโดย นางปันธินา ชตารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่านางหอมอุดมสาธุกิจอุปถัมภ์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในโครงการสุขาดีมีความสุข โดยจะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 5 ประการ 1. สะอาด โดยทางโรงเรียนได้จัดให้มีเวรทำความสะอาดในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน และหลังเลิกเรียน เพื่อให้ห้องน้ำสะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยอยู่ในความดูแลของครูเวรประจำวัน 2. สะดวก โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดจ้างปรับปรุงซ่อมแซมอ่างล้างมือ กระจกส่องหน้า เปลี่ยนฝาชักโครก รวมถึงสายฉีดชำระ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างสะดวกตามปกติ 3. สบาย โรงเรียนของเรามีการตรวจเช็คระบบน้ำไหลภายในและภายนอกห้องน้ำอยู่เสมอ 4. สุขลักษณะ จัดให้มีการวางถังขยะที่มีฝาปิดในบริเวณห้องน้ำและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้บรรยากาศในห้องน้ำน่าใช้งาน ไม่มีกลิ่นอับ ระบายอากาศได้ดี ไม่ส่งกลิ่นเหม็น และ 5. สวยงาม จัดให้มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม มีการตกแต่งด้วยต้นไม้ เพื่อเพิ่มความร่มรื่น โล่งสบาย ให้มีอากาศที่ถ่ายเทอยู่ตลอดเวลา และสร้างสีสันให้มีบรรยากาศที่สดชื่นยิ่งขึ้น